การตักลีด ตามมัซฮับใดมัซฮับหนึ่งสำหรับอะห์ลุสซุนนะห์ถือว่าเป็นกาเฟรหรือไม่
อืม มันแรงแรงไปไหม คำว่าตักลิดเนี่ยตักลิดหมายถึงการ ตามแบบไม่ลืมหูลืมตา เขาเรียกอะไรฝังหัวเหรอ ฝังหัวหรือ จะจะแปลว่าสังกัดดีไหมนะ เพราะคนสมัยก่อนเขาบอกว่าต้องสังกัดมัซฮับต้องสังกัดคนบ้านเราน่ะทำทำไมหลอกตัวเองเนี่ย ผมยังไม่เจอใครเลยแบบแบบที่ เป๊ะๆอะนะ สังกัดมัซฮับหนึ่งมัซฮับใดเป๊ะๆยังไม่เคยเจอมีแต่พูดกันว่าต้องสังกัดแต่ว่าโดยทางปฏิบัติจริงๆแล้ว มัน มันมั่ว มันมั่วแต่นี้ถามว่าเจ้าเจ้าตัวของมัซฮับเนี่ยเรียกร้องให้ไปตักลีดให้ไปสังกัดให้ไปผูกขาดให้ไปฝังหัวกับแนวทัศนะของเขาหรือเปล่าเปล่า ไม่เลย เพราะบรรดาอิหมัมทั้งสี่ไม่เคยยืนยันรับรองว่าตัวเองฟัตวาถูกต้องแต่บรรดาอิหมัมกลับให้พิจารณาในสิ่งที่ท่านได้ฟัตวาไว้ฟันซูรูรอยีพวกท่านหลายจง พิจารณาแนวทางทัศนะของฉันที่ได้ให้ไว้เนี่ยฟามาอุวาฟิกุสุนนะฟะคุซูฮุตรงไหนที่มันตรงกับสุนนะเอาตรงไหนเอาตรงไหนที่มันไม่ตรงอยู่คอลิฟูมันค้านมันขัดวัดริบูรอยีลารุนฮะขว้างมันทิ้งไป เพราะงั้นบรรดามัซฮับไม่ได้เรียกร้องให้ไปตักลิดให้ไปผูกขาดให้ไปฝังหัว ไม่มีและข้อบัญญัติของศาสนาก็ไม่ได้ใช้ให้เราตักลิดตามอะไร มัซฮับตามแนวทัศนะของไม่มีเพราะเราบอกว่าไม่มีเนี่ยแต่ว่าในยุคอดีตเขาออกฮุกกลมนะ เขาออกฮุกกลมว่าวาญิบ ต้องสังกัดเราก็ถามหาอ้าวตรงไหนล่ะที่เอามาออกฮุกกลมเพราะการที่จะวางฮุกกลมวาญิบได้เนี่ยมันมีกฎเกณฑ์เงื่อนไขของการวางฮุกกลมเช่น ในหลักของอุซูลุลฟิกเนี่ยอินิกตะตาบุลฟิอิกติดาอันยาซิมันฟาวาญิบถ้ามีคีตอบมีตัวบทมาบังคับใช้ขั้นเด็ดขาด อันนั้นถึงจะอยู่ในฮุกกลมวาญิบเพราะงั้นถ้าบอกว่าวาญิบสังกัดมัซฮับวาญิบต้องตักลิดมัซฮับ ถามว่าเอาคีตอบตรงไหนเอาตัวบทกุรอานและหะดีษตรงไหนที่ บังคับใช้ขั้นเด็ดขาดถึงขนาดมาวางฮุกกลมได้มีไหม ไม่มีแล้วเขาบอกว่ามีเอามีตรงไหนอ่ะฟัสอาลูอะฮลัซซิกริอินกุนตุมลาตะละมูน นี่หลักฐานเด็ดของเขาเลยนะ ฟัสอาลูแปลว่าพวกเจ้าจงถามคนรู้ อินกุนตุมลาตะละมูนถ้าหากพวกเจ้าทั้งหลายไม่รู้ ถามว่าไอ้ตัวบทอันเนี้ยเหรอ ที่มามาออกฮุกกลม นะว่าวาญิบ ทั้งทั้งที่ในตัวบทเนี่ยให้ถาม กับไอ้ตามแบบแบบฝังหัวแบบผูกขาดมันคนละเรื่องกันนะ อืมเพราะงั้น เอาเอาหลักฐานถูกนะแต่มาครอบผิดเรื่อง ไม่มีตัวบทหลักฐาน ไม่มีข้อบังคับใช้ของศาสนาศาสนาให้เราศาสนาของเราเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยให้ตามอย่างถูกไม่ใช่ตามทั้งถูกและผิด ถ้าผิดให้เตือน ใช่ไหม ไม่ใช่ให้ตาม ศาสนาเราให้ตามอย่างถูกไม่ใช่ตามทั้งถูกและผิดไม่มีครับอ่ะหมดอย่างที่เหลือจะดำตอบแบบ
อาจารย์ต่อนะครับ คือง่ายๆมากเลยพี่น้องเรื่องการตามมัซฮับ ถ้าใครสอนให้ตามมัซฮับนะครับหรือว่าตักลีดมัซฮับเนี่ยคือไม่ได้ตามมัซฮับแล้ว เพราะว่าบรรดาอิหม่ามทั้งสี่เขาไม่ได้สอนแต่ถ้ามาสอนนะให้ตามเนี่ยคือไม่ได้ตามแล้วถ้าจะตามอิหม่ามทั้งสี่จริงคือต้องไม่ตามต้องไม่ยึดนั่นแหละถึงตามอิหม่ามทั้งสี่นะครับ